เต้า โอ้ย อยากนอนเว้ย นอนแสบๆอยู่ ข้าวเจ้า เจ้า วันนี้พ่อจะไปหายายนะ หาอยู่ไส โอ้ยกำลังนอนแสบๆอยู่ พุ่นน่ะ เติมนึงได้ละแบง พ่อจะไปหายายนะวันเนี้ย เปิดเปิดแอร์ให้ก่อนมันร้อนนี่ จักตายเลยเอ้ยไม่เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปิดแอร์ให้ก่อนเดี๋ยวพ่อเปิดแอร์ให้ก่อน แอร์อยู่ไหนวะ เปิดแอร์แล้วมันร้อน จะไปหายายอยู่ไสกับแบงค์ วันนี้พ่อจะไปหายายนะ พ่อจะไป จัดการเรื่องบ้านที่นู่นให้ยายนะข้าวเจ้าอยู่กับตาก่อนนะ อยากไปนั่มเว้ย กลับมาเป็นเมื่อใดสิแบงอยากไปน้ำอยากไปน้ำ อยากไปน้ำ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  ข้าวเจ้าอยู่บ้านนะกับข้าวสวยนะ ฮะไม่เอาไม่งอแงดี เนาะอยู่บ้านกับข้าวสวยเนาะเนาะ เดี๋ยวพ่อกลับมาพ่อไปวันสองวันเอง อยู่บ้านกับข้าวสวยเนาะ เนาะ ก็ดีได้อยู่ตัว บ่เอากูไปน้ำบ่แบงบ่เอากูไปน้ำบ่แบงบ่เอากูไปน้ำบ่แบงโอ้ย แบง <laughs> ดูสวยดิ สวย สวยพอทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อก็กลับมานะครับ ไปน้ำแน่ เข้ามาข้างในเร็วเปิดแอร์ข้างในแล้ว ไปข้างในกันดอกนะพ่อเอิญละ เจ้าเข้ามาข้างใน เร็ว บอ มึงยินหนีกู เอาว่าเขาอยู่นั่นละมึงอะ เจ้าไปไหนวะ กำลังจะไปแล้ว ตาพ่อไปแล้วนะลูกเดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อมารับไปอยู่กับยายนะหนูอยู่นี่วันสองวันกันเนาะพ่อจัดการตรงนู้นเสร็จเดี๋ยวพ่อมาหานะ เธอกินไม่เราบอกว่า ไม่ได้ทิ้งลูกเดี๋ยวก็มาแป๊บเดียวแป๊บเดียว นะสงสารยายถ้าพ่อไม่ไปสงสารยาย แบง แบงกูไปน้ำแบง อยู่บ้านก่อนเนาะ เอา ดื้อ เดี๋ยวพ่อรีบมา บอกกูจะไปน้ำไปประตูเดี๋ยวนี้ กูยีแลนนี่ แบงอย่าทิมกันจังสิมันล่ะ เดี๋ยวพ่อมาเปิดประตูให้พ่อออกก่อนเร็วๆ หนูอยู่นี่นะเดี๋ยวอีกสองวันพ่อมารับไปอยู่กับยายนะลูกนะ นะเต้า โอ้ย พ่อมานะ ไม่ได้อยากไปเลยลูกแต่มันจำเป็นต้องไปไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เลยมานี่มามา อยู่นี่ด้วยกันนะอย่าดื้อนะ เดี๋ยวพ่อรีบไปรีบกลับนะ อย่าฝ่าคลอดลูกก่อนเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวกันแค่นี้แล้วลูก เนาะ ไม่งอแง บ๊ายบายพ่อไปละ <laughs> สวย อยู่กับเจ้านะลูก สวย พ่อไปกันนะ สวยนะ <laughs> สวยทำไมทำหน้าอย่างนั้นลูก ไม่อยากให้ไปเนาะ ไม่อยากไปไปไหนเนาะ งอแงงอแงอ้าอย่าออกอย่าออก